Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับ จะเป็นลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใกล้จะพร้อมผสมแล้วแอนหลังนะครับ ตูดเริ่มบานพม่าง่อนนะครับคางเคราหัวจุกสวยๆนะครับ แต่ว่าทรงเนี่ยจะไม่ค่อยสูงนะครับ ออกเตี้ยหน่อยนะครับ แต่หนาเหมาะเป็นแม่พันธุ์นะครับ มี เอ็ม วี ให้ชมนะครับ เอ็ม วี สั้นๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาไปพัฒนาต่อนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ค่าตัวยังเท่าเดิมอยู่ แต่ว่ามี เอ็ม วี ประกอบในการตัดสินใจนะครับ แต่ว่ารับรับประกันว่าโอ้คุ้มนะครับ เกินคุ้มไปแหละนะครับ เกินคุ้มแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบประเภทเอาไปพัฒนาไว้เก็บไก่ไทยนะครับหรือปลาก๋อยก็ต้องไปพัฒนาต่ออีกนะครับนี่ฮะสวยๆนะครับ ถ้ายังอยู่กับผมนะครับ ก็จะอีกรอบหนึ่งก็คือไข่ทิ้งนะครับ ไข่ทิ้งชุดแรกนะครับนั่นอีกอีกรอบสุดท้ายน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแหละ ถ้าไข่ทิ้งชุดแรกนะเพราะว่าต่อไปถ้าเริ่มเก็บลูกได้ก็จะเตรียมตัวเป็นแม่พันธุ์นะครับต่อไปนะครับแบบนี้ใส่ข้อลอยสูงๆหน่อยนะสูงมากก็ไม่ดีเอาพอดีนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้มีตำหนิใดๆนะครับ หนาๆโครงสร้างดีนะครับหมดแล้วหมดเลย <laughs> แต่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ โอเคครับ สนใจ แอดไลน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ